สวัสดีครับ ขออนุญาตส่งงานตู้ควบคุมโซลินอยด์วาล์ว6โซนนะครับผมตู้นี้จะ เอาไปคุมปั๊ม นะครับ3แรง2ตัวนะครับผมก็คือปั๊มรดน้ำกับปั๊ม รดน้ำปุ๋ยนะครับก็มอเตอร์กวนปุ๋ยด้วยนะครับผมก็คือมีอยู่3ตัว แต่การทำงานก็คือจะ ทำงานสลับกันนะครับ ก็คือรดน้ำเป็นหลักใช่ไหมครับ แล้วมอเตอร์กวนปุ๋ยกับน้ำรดปุ๋ยก็คือจะทำงาน พร้อมกันนะครับผม หน้าตู้ก็เหมือนเดิมครับ ชุด alarm นะครับผมชุดปั๊มชุด alarm นะครับผมก็ปุ่มฉุกเฉินก็คือปุ่ม emergency นะครับ แล้วก็ชุด solenoid valve นะครับผม6โซน อันนี้ขออนุญาตไปเร็วนะครับ ในตู้นะครับผมในตู้ก็เหมือนเดิมครับผมก็มี ตัว Sonoff มีเบรกเกอร์นะครับผมมี timer แล้วก็นี้ตัวนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับผมใช้ขับปั๊ม3แรง3เฟสนะครับก็คือปั๊ม220/380นะครับผม อันนี้ก็คือคุมได้นะครับผมถัดมาคือ relay control นะครับ แล้วก็ phase protection แล้วก็ magnetic นะครับ อันนี้ก็คือเป็น timer timer ก็คือมี timer หน่วงปั๊ม1นะครับ แล้วก็หน่วง flow switch แล้วก็ restart flow switch นะครับ แล้วก็หน่วงปั๊ม2ก็คือปั๊มรดน้ำปุ๋ยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาหยุดปั๊ม2นะครับผม ตั้งเวลาหยุดปั๊ม2ในที่นี้คือกรณีที่เราลืมนะครับ ลืม เปิดผ่านมือถือนะครับ ก็คือ ตัว timer ตัวนี้ก็คือจะนับให้นะครับ ถ้าครบชั่วโมงหนึ่งถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็คือ มันก็จะตัดนะครับ ก็จะตัดแล้วก็จะข้ามมาที่ปั๊ม รดน้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม จุดต่อนะครับ ก็ มี Input ไฟบ้านนะครับ ผมต่อเข้าแล้วก็ออกมาหาปั๊มนะครับ ผมก็คือปั๊ม1ปั๊ม2เป็นปั๊ม3เฟสนะครับ ผมถัดมาก็คือเป็นมอเตอร์กวนปุ๋ยนะครับ ผมก็คือ220แล้วก็ flow switch pressure switch นะครับ แล้วก็ตัว rain sensor อันนี้output ออกไปหา solenoid valve นะครับผม24โวลต์ AC ส่วนตัวนี้คือจะเป็นตัวปรับรอบนะครับผมปรับรอบของตัว มอเตอร์นะครับผม มาดูหลักการนะครับ หลักการทำงานนะครับ ผมคร่าวๆนะครับอันนี้ on ตัว breaker control ขึ้นนะครับผม ชุดอินเวอร์เตอร์ครับ พร้อมทำงาน standby ครับผม อันนี้ โหมด manual นะครับ manual ที่ ปั๊มรดน้ำก่อนนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะ run เฮิร์ตขึ้นไปนะครับผม run เฮิร์ตขึ้นไป ก็คือจ่ายไฟ 3เฟสออกมานะครับผมก็คือ input ไฟบ้าน 220 นะครับ ออกมาเป็น ไฟ 3เฟส 220/380 นะครับ ก็คือไปคุมปั๊มได้นะครับผมในตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือจะทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับ ทำงานพร้อมกันไม่ได้ อันนี้เป็นปั๊มนะครับ ก็คือจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ก็คือจะทำงาน ทีละตัวนะครับ จะทำงานพร้อมกันก็ได้ แต่อันนี้ของลูกค้าก็คือ interlock ไว้ก็คือไม่ให้ทำงานพร้อมกันนะครับ ไม่ให้ทำงานพร้อมกัน อันนี้ส่วน มอเตอร์กวนปุ๋ยนะครับ อันนี้เราก็สามารถกวนได้เลย อันนี้ไม่ได้แบบไป interlock กับใครนะครับ โอเค <coughs> เพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันมีตัวเดียวครับผม มีตัวเดียวก็ขับปั๊มทีละตัวนะครับ ก็ manual ทีละตัวนะครับ auto เหมือนกันนะครับ interlock ไว้ก็ปั๊มขับปั๊มทีละตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ manual นะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ส่วนวาล์วเหมือนกันครับผม เปิดได้เลยครับ ไล่ไปเลย6โซนนะครับผม6โซนนะครับ อิสระนะครับ อิสระ โอเค มาดูโหมด auto นะครับผมโหมด auto นี้ผม auto มานะครับผม auto มาคราวนี้ ตัว Sonoff มันจะมีทั้งหมดอยู่8ช่องใช่ไหมครับผม8 channel แล้วคราวนี้ของลูกค้าใช้อยู่6โซนนะครับผมก็คือถึงตรงนี้ ส่วน7กับ8ก็คือจะเป็นการเปิดปั๊มนะครับผมเราต้องการเลือก ใช้ปั๊มไหนนะครับ อันนี้ผมต้องการ ใช้ปั๊มรดน้ำนะครับ เป็นหลักใช่ไหมครับผม ใช้ปั๊มน้ำเป็นหลัก แล้วก็ เปิด on มาเลยนะครับผม ถึงเวลานะครับ ถึงเวลา timer นะครับ อันนี้ผม manual นะครับ manual ใน โหมด manual แต่ว่าปั๊มเป็น auto อยู่นะครับโหมดปั๊มเป็น auto อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือปั๊ม run นะครับผมปั๊ม run นะครับ ปั๊ม run หน่วง flow switch นะครับ หน่วง flow switch เฮิร์ตทำงานนะครับผมอันนี้น้ำไม่ไหลนะครับโยนมาให้ T3 นะครับ ก็คือเป็น reset flow นะครับผม เป็น reset flow นะครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์ โอเคไหมครับ ก็คือโยนมาอีกนะครับเฮิร์ตขึ้นนะครับผม เฮิร์ตขึ้น ไปอย่างนี้เรื่อยครับผมกรณีอันนี้ผม test ขึ้นมานะผมกรณี น้ำไหลในเส้นท่อนะครับ อันนี้ผมจำลองขึ้นมานะ น้ำไหลในเส้นท่อนะครับ ตัวหน่วง flow switch ก็จะไม่โยนไปให้ตัว reset แล้วนะครับ ก็คือครบวงจรนะครับผม ครบวงจร ถ้ากรณีเราสูบน้ำอยู่นะครับ เราสูบน้ำอยู่นะ เกิดน้ำแห้งนะครับ เกิดน้ำแห้ง น้ำแห้งน้ำไม่ผ่านใบพายนะครับ ผมไม่ผ่านใบพาย นะครับ โยนไปให้ T3 นะครับ ตรวจเช็ค อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้เราจะตั้งเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับก็จะโยนกลับมา reset กลับมาสั่งให้ปั๊มทำงานครั้งหนึ่ง ปุ๊บน้ำไหลนะครับ จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ ปั๊มรดน้ำนะครับ โหมด manual ที่ผม test หน้าตู้นะครับโหมด manual ที่ผม test หน้าตู้นะครับ ถ้าเรา auto อยู่ของโหมดปั๊มอย่างนี้ก็คือไม่ว่าเราจะ manual หรือ auto การทำงานเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกัน ก็คือไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็คือจะเป็น auto ในส่วนของปั๊มนะครับ ในส่วนของปั๊ม นะครับ อันนี้ปั๊มรดน้ำนะครับ ผม นี่ขออนุญาตไปเร็วนะครับปั๊มรดน้ำเคลียร์นะครับ ผม อันนี้ ผมปิดวาล์วครับผมโอเค อันนี้ auto นะครับ auto คือ auto ในโหมดของ ปั๊ม รดน้ำปุ๋ยนะครับ เหมือนกันครับผม manual มานะครับ โอเค ผมโทษทีนะครับ อันนี้เราเลือกปั๊ม รดน้ำนะครับปั๊มรดน้ำ ไอ้ตัวนี้จะนับให้เรานะครับ อันนี้ผมตั้งไว้นาทีหนึ่งนะ อันนี้ก็จะนับให้เราแล้วนะครับ ผม manual มานะครับ เห็นไหมครับ ก็คือมอเตอร์กวนปุ๋ยก็คือกวนรอแล้วครับ กวนรอแล้ว นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แค่5 วินะ ก็คือเมื่อกี้ก็คือมันเร็วไปใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผม test ได้ใหม่นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ ปั๊มรดน้ำนะครับ อันนี้จบแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์กวนปุ๋ยกับ ปั๊มรดน้ำปุ๋ยนะครับ อันนี้กรณีสมมุตินะครับ ถึงเวลานะครับ อันนี้ผม on เลยนะ ก็คือไม่ต้อง auto นะ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ on manual นะครับปุ๊บมอเตอร์กวนปุ๋ยกวนนะครับ ผม กวนก่อนแล้วปั๊ม ดูดปุ๋ยนะครับ ค่อยดูดนะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งดูดปุ๋ยนะครับ เหมือนกันครับผม เหมือนกัน ก็คือใช้ flow ตัวเดียวกันนะครับ ผมปั๊ม2ตัวแต่ใช้ flow เดียวกันนะครับ ใช้ flow ตัวเดียวกันใช้ timer หน่วง แยกนะครับแยกชุดใครชุดมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมประมาณนี้ ตัวนี้คือ หมดเวลานะครับเห็นไหมครับ ก็คือถ้าหมดเวลาอย่างนี้ก็คือจะหยุดเลยนะครับ ก็คือจะหยุดเลย นะครับ จะหยุดเลย นะครับ จะหยุดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ โหมด รดน้ำปุ๋ยนะครับโหมดรดน้ำปุ๋ย ในโหมด auto นะครับผมในโหมด auto อันนี้เรา เลือกเอานะครับ ว่าเราจะใช้ปั๊มไหนนะครับ เราจะใช้ปั๊มไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ปั๊มรดน้ำนะครับ ปั๊มรดน้ำปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือมันครบนะครับ ถ้ามันครบ flow switch ตรวจจับได้นะครับหลักการทำงานเหมือนกันครับผม หลักการทำงานเหมือนกันครับ น้ำแห้งนะครับ ก็คือน้ำแห้งน้ำในถังแห้งหรือน้ำไม่ผ่านนะครับ อันนี้ผมจำลองขึ้นมาไม่ใช่ อันนี้ผมใช้ลูกลอยเฉยๆนะ แต่หน้างานจริงก็คือใช้เป็น flow switch นะครับ น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งเห็นไหมครับ มันก็จะโยนมาให้ตัว reset นะครับ นับแล้วครับ ตัว reset นับแล้ว นะครับ นะครับ ก็จะโยนมาให้ ตัวปั๊มนะครับ ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันครบเวลานะครับ ถ้ามันครบเวลา มันก็จะโยนมาให้ตัวปั๊มปกตินะครับ ถ้ากรณีวาล์วเปิดอยู่นะครับ ถ้ากรณีวาล์วเปิดอยู่นะ มันก็จะโยนมารอเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือมันโยนมารอแล้วแสดงว่า ตัวปั๊ม ปั๊มตัวนี้มันครบเวลาใช่ไหมครับ ครบเวลาปุ๊บมันก็จะโยนมาให้แล้ว คราวนี้ผม ในโหมด test เนาะจำลองขึ้นมาเนาะก็คือวาล์วทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าวาล์วทำงานอยู่ก็คือมันจะโยนมาให้เลยนะครับ โยนมาให้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะโยนมาให้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เลือกโหมดปั๊มนะครับมันก็ standby รอเลยนะครับ standby รอเลย ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้หลักการทำงานนะครับ ผมของตู้ใบนี้ นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับผม ติดต่อมาได้จะเป็น6โซน4โซน2โซน10โซนอะไรก็ ลองโทรมาสอบถามได้ครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็หลักการทำงานนะครับ ผมประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ หน้าตู้ผมลืมบอกนะครับ หน้าตู้ก็มีตัวโชว์แอมด้วยนะครับโชว์แอมด้วยนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้ต่อของชุด pressure กับตัว rain sensor นะ ก็คือทำงานเหมือนกันนะครับ rain sensor ก็คือจะเป็นโหมด NC เนาะอันนี้ผม ลัดวงจรไว้อยู่นะครับผม <coughs> ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ นะครับทำงาน2ระบบผ่าน timer แล้วก็ผ่านมือถือนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม